หลังจากกินข้าวเช้าแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแต่หัวใส่สวน แม่บอกแป๊บกับ ยายลุนพามาคั่วเขียดทรายพี่น้อง โอ้กลัวสิย่างมาฮอดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องหาขัวเขียดนี่
ย่างตัดธงมา ปาดโต สวัสดีพี่น้องสวัสดีตอน
ไปน้ำสลุน
สวยๆพี่น้อง คั่วเขียดทรายอยู่ห้วยพี่น้องมื้อนี้
หาเขียด
มันก็เฮของมันได้สบายดีพี่น้องเฮ้ย
เขียดทรายนั้นเป็นอะไรเป็น
นี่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 เขาก็เอิ้นว่าเขียดทรายนะ
เหมือนเขียดจีน่าน่ะบ่จัก
เออมันมาขาวขี้ทราย
อืม
มันชุดขี่เด้มันมาขาวเบ้า
อันนี้คือวิธีขัวเด้อพี่น้อง
มันบ่มีบ่อนนะมันขาวเนาะ
ขี้ชายมันยังซุ่มอยู่อ่ะ
เออคันมันแห้งรีมันก็บ่ขาว
ต้องคั่วหาตามดินทรายอยู่ตามห้วยเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่ละแบบนี้ มีสามตัวคนละ บ่มีใช่บ่ มันบ่มีขี้ทรายบ่ได้มีขี้ทรายมันก็ขาว
ต้องหาไปเป็นบ่อนเป็นบ่อนเด้ออันนี้ก็กลัวสิมาฮอดย่างลัดถงมาพี่น้องเอ้ย
นี่เด่นนี่เฮ้ย
ใช่
ผมบุกนะ
โอ้ยนี่ว่าบ่อนเพิ่นอยู่นะ นี่พี่น้องนี่ นี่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 
แล้วเทื่อมักเสียมถือพอกับไปใช่ลงลง
เอาไหม
แล้วโตก็ใหญ่ได้มันในหนทางนะมีแต่โตใหญ่ๆได้
อืม อันนี้คือมาหาอยู่ห้วยพี่น้องต้องหาตามดินทรายเท่านั้น
อันนี้นะมันต้องไปเขา ขี้ซ้ายเขียดอันนี้นะ
ขัวก็ต้องใช้เสียมคอยขัวไปพี่น้อง นี่นี่นี่
นี่ไปเลยได้เฮ้ยไปเลยได้เฮ้ยไปเลยได้
ไว้ขนาด
โอ้ขาสั่นๆนี่
เต้นแวบแวบไปเลยพี่น้องเลย
บดขี้ดินให้มันเข่าเลยเด้ ต้องเลาะหาขี้ทรายเด้
นี
มันบ่มีหัว่ใหญ่เนาะหัวใหญ่นะมันไก่เห็นเด้บ่อนอันโนนขี้ทรายผัด ย่างบ่ฮอด นี่บดขี้ดินเลยเด้ เขาไม่ใช่
เบิดแล้วพี่น้อง ต้องหาไปตามดินทรายเด้
เขามีดินทรายมันก็อยู่มันก็ได้
แน่แน่แน่ออกเลย โอ้ยโอ้ยไวขนาด
ในจูได้สิพันถูก
โอ้
ห้องก็ดงดงโอ้ หยุดอยู่ เพิ่นว่าอยู่เด้อ เพิ่นมาเข้าเบ้าแล้วอันนี้มันชุดขี่แล้วเมื่อแกะกินได้โลดบ่มีขี้
แกงแซ่บเด้อพี่น้องเขียดทราย
นี่ บดขี้ทรายเขาเลย
ขี้ทรายก็ต้องเป็นขี้ทรายตามห้วยพี่น้อง แต่หนทางมันก็บ่หลาย
กับขี้ทรายคลองเขามากองไว้แล้วมันไปเขาเด้อ
เป็นเขียดอ่าจีน่าอะไรพี่น้อง
มันเขาอยู่
ยามนั่นน่ะเป็นเขียดจีน่ายามนี้น่ะเป็นเขียดทรายมันสิส้นอยู่ มันก็เข้ากับคืออ่า คือกบอะไรพี่น้องเอ้ย มันก็อยู่คือกันกับกบเขาเบ้าเลยพี่น้อง นี่มันต้องเป็นดินทรายแบบนี้
อยู่บ่
กว่าสิพ้อแต่ละโตเด้
มันจะขึ้นแต่นองน้ำน้ำเริ่มแห้งแล้วมันก็เริ่มมาเขา
แต่ว่ามันบ่ทันเข้าหลายเนาะน้ำยังบ่ทันแห้งคัก
เออมันยังมีน้ำอยู่เด้ มันยังอยู่ในน้ำ น้ำแห้งเบิดแล้วก็เขาด้วยบ่ ไม่มี
ต้องเลาะน้ำขึ้นไปเรื่อยๆน้ำตามห้องขึ้นไปพี่น้อง
เอาเฮ้ย
แน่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 ผู้โอ้ไวขนาด
เบิ่งขาเพิ่นเด้สันๆหนึ่งขาเพิ่น
นี่พี่น้อง ขาสั่นๆหักเต้นไวแบบคล้ายๆแบบ
บามันเขาขี้ชายนี่มันสีขาวได้โตของมันค่ะมันอยู่ในน้ำมันดำมันก็บ่เป็นตะกิน
แม่น อันนี้เขาเอิ้นเขียดทราย เขียดจีน่าอะไรพี่น้อง แต่มันอยู่ตามดินทราย
หัวยามเดินหน้ากับมึงขากูแบกมึงขากูแบกอย่างนั้นแหละ
ยามนี้มาก็ต้องหาครัวเอาแถวห้องแน่ๆหู
อหย่าง
บ่แม่นเอาใบไม้บ่
อืม
คือแบบโลด
หาขี้ชายอีกก็
บ่อนใดเฮาขวดไว้แล้วบัดแล้วมันมาเข้าอีกบ่
นะวันเช้าวันที่เพื่อนมาจ้อยมาหยาม
อ๋อพี่น้อง
มันเข่าง่ายเลยมันมันโผล่เลยนี่
ดินมันเริ่มพงแล้วเนาะ เฮาขวดขวดขวดไว้ไปแล้วมันสินำมาเข้าอีกพี่น้อง
มันแล้วมันสิหย่อนง่ายแล้วนี่นะ ขวดในข้างบนนั้นนะ ภาคเลย
เด้นะโอ้โอ้ ผู้
เอาบ่ทันหัวเขียนบ่เดี๋ยวนะ
<laughs> มันก็เต้นไวเลยพี่น้อง
ขาเพิ่นนี่
ต้องคอยขวดน้ำไปเรื่อยๆ เพิ่นเขาเบ้าพี่น้องยามนี่ ยามนี่แล้วมันก็เขาจำศีล
บัดนี้ทางน่ะชากูมือกับเขา
ยามฝนตกมันก็ออกมาอีกพี่น้อง
เขาสิดีลำบาก
เมื่อนี้บรรยากาศก็ล่มขนาดเลย พากันมาคั่วอยู่ห้วยอยู่ห้องพี่แหละ
เขี่ยไปมันเข้าก็
เกี่ยวว่ามันเขากันนะฮะ
เกินบ่เกินมาเขี่ยอีก
ต้องคั่วไว้เลิกๆเด้พี่น้อง
มันแล้วมันหย่อนง่ายเด้นี่
เนาะดินมันพงแล้วมันหยุ่นง่าย ตอนนี้ดินมันยังแข็งอยู่
เป็นแล้วเหรอ
เลาะน้ำขึ้นไปเรื่อยๆเลยตามสายห้อง นี่พี่น้องน้ำในหัวมันยังยังอยู่ พุ่นเขียดนะลอยอยู่ผู้เต้นอยู่ผู้
มาท่านขึ้นมาท่านขึ้น
ผู้ เอ้า
นี่แหละมันจะ
มึงได้ลอยเชลๆอยู่เนี่ย
ว้าลายลีเขียดอยู่นั่น
เออ
แต่เก้าเขามาซื้อนะเขามาจับขายโอ้ยหนูหนูหนูตก
ได้เขียดกับเพื่อนมามาค้ามเนี่ยพี่น้องเอ้ยมากิน
ขาย
มันยังไงนะอยู่พี่น้อง น้ำบ่ทันแห้งมันบ่เข้า
โอ้ยขี้ข้าก็ยังบ่ได้อันนั้นอยู่เปียก
กกขามหน่อย พูดมันอยู่งานเดียวอีแม่เอ้ย
ป้าทำไม
แม่บอกแป๊บเลยพี่น้องขึ้น มันอยู่งานเดียว
แม่ลีคือต้นมะขามเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่เนาะขึ้นมาแล้วก็ได้
มันอยู่งานเดียวยังว่าขึ้นไปมันบ่ได้เห็น
โอ้ย
ใต้น้ำไป
โอ้ จะเป็นเก่งขนาดเลย ล้มแต่พี่น้องเอ้ย
เก่งได้ถึงต้นมะขาม
บรรยากาศ เย้ ลมโชยโชย
เจ้าก็ยังขึ้นได้เฉยเว้ย
อ้าต้นที่ก็ได้
เนี่ยตกลงมาแล้วพี่กิ่งอยู่พี่
โอ้ยกันก็ขึ้นได้ที่กันแล้วกันให้เจ็บขากัน
เริ่ม อืม
ถือลงมาโลด
จังมาอื้อ
เอามาไว้ใช้ต้มใช้แกงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยปีนี้มะขามมันบ่เป็น
มะขามมันอึดปีนี้นะ
เรื่องกับลูกหลาน
เขากินจนพอแห้งเลยแท้ๆมันโดกกันนะ
เอาซ้ำเอาได้
ใหม่เขาขึ้น
แต่ว่าเขาว่าอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วเขามาเอาเนาะ
เขาก็อยากขึ้น
ลมแห้งพี่น้องไอ้มือนี้ บรรยากาศ ดีขนาดเลย คุณ ขึ้นไปแล้วก็ปิดลงมาโยนลงมาแล้วพี่น้อง
หมักหมักง่าย
สีสมเนาะ
มะขามโค้งๆอะนะ
โอ้ย
แต่เก้าแค้น
เอามาไว้ใส่ต้มใส่แกง
เอามือแค้นกระดิกขาก็ได้
ใส่นั่นใส่นี่พี่น้องเลย
ตะกี้น่ะขึ้นทั้งมันสาวกูมือมันไปบ่ได้มันนักกระโตก
ตะกี้นะซุปเปอร์เคยขึ้นของกกขี้ซีพุ่นพี่น้อง
โอ้ยหาที่เลี้ยงลูกจนใหญ่
โอ้ย อืม เพื่อที่ได้เกิดคู่หนึ่งก็ เอาที่รอดตาย
โอ้
คือมือนี่ที่แข้งค่ะว่า
เออบ่มีหัวต้นที่
บ่หา
คู่มือนั้นบ่มีกกจิกแล้วอึดกกจิก
ต้นสามสิบพันผู้เดียว
ทันเขาเลย ทันเขา นี่ให้เขาแบกมาแสะเลย
ผู้ขึ้นผู้เก็บพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วก็กินสมเบิด
จะต้มจะแกะหนูเพื่อหาสิเบิดแล้ว
อืม สิมาคอนไซมาเห็นเมียนเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยชมมันอื่นก็บ่อยากอยากกินมะขามนี่
โอ้ยลุง
วันนี้เด็กๆไปโรงเรียนทุกคน
ลุงบอกคือก่อนห้ามตัวแจ้วนะหันเลย ค่ะ ถามเขามาแต่ส่งที่กรมอ่ะเอ็ด เชือก
เด็กๆเนี่ยเขามักกินสมพี่น้อง หมักนาวหมดนะแม่เขาไว้ในตู้หมดยัง พากันเอามากินสมจนเบิด
แต่ในต้นก็ใหญ่มันก็บ่ทัน
ก็จะกระไตไปได้ใช่ไหม
ง่ามมะขามนะมันหยาบเด้อมันไปง่าย
หากแต่ว่ากกขามนี่มันกกกอันอื่นเลยพี่น้อง
เออคันอื่นน่ะบ่หานไต่ง่ามเลย
แม่น ง่าขามโคตรเหนียวเลย
โอ้ยแค้นคือทั้งง่ามมันก็ยังได้เลยโอนวิชาเชย
ซ้ำหนึ่งบ่ได้ขาดเลย เหนียวกว่าเชือกอีก
ตะกี้ต้นน้องเฮาน่ะขึ้นขึ้นไปเกี่ยวเขา ดูเนาะ
ทานมันดูแล้วมันจะเป็น
กกในหน้ามันห่านมันดุมันเลยบ่อยากค่อยเป็นปานใด
ต้องห้านบางคายหั่นนะ
ตะกี้นะหามะขามพุ่นนะพี่น้องขายมะขามสุกเขาเจ้าซื้อ พวกเขาเจ้าซื้อไปเฮ็ดอ่าน้ำจิ้มอ่ะ
เอามาค้ามนี่นี่มันอึด
น้ำจิ้มอันนั้นอันนี้ น้ำจิ้มลูกชิ้นก็คันเป็นน้ำมะขามเปียกแซ่บพี่น้อง
บอกลูกชายขึ้นให้ก็ผู้ขึ้นขึ้นเองนี่
ขึ้นแล้วแล้วเจ้าเก่ง สิพากันเลาะเมื่อเลยแหละ
โอ้สุดเมื่อแล้ว
บ่มีเขียดมีเขือดอิหยังพี่น้องเอ้ย
เอามาค้ามกัน
ก่อนสิเมื่อก็มาพ้อต้นมะขามแล้วก็มะขาม
จะพูดว่ามะขามงามเห็นหมาเขาไง
มันน้ำในห้วยมันยังยังอยู่พี่น้องมันบกเขาบ่ทันได้อันนั้น น้องบอลบ่แป๊บไปนั่งเบิ่งนะปลาถูกสองสอง
ในกดพายที่แหละยังไม่ยั่วอยู่
เดี๋ยว
พอพ่อนักมะขาม
พอแล้วพอแล้ว
นักมะขามบัน ไม่ทางเลย เดี๋ยวจะ
พุ่นพี่น้องมีแต่หมักโค้งๆใหญ่ๆ เอาทั้งมะขามเอาทั้งผักกะแยง
เมื่อผัดมือเดียวอีกใช่ปะ
โอ้
เมื่อไว้ใส่ต้ม
ยเชือกไว้เลยในตู้ น้าพดออกมา
สุดยอดไปเลยแม่เจ้า
กุกอยู่หัว
โอ้
ขึ้นหักก็มะขามพี่น้องเลย
โอ้มะขามบ้านเฮือนกันนะกันแค้นขึ้นทั้งงานแล้วด้วยกันเนี่ย
บอกกันมันต่ำก็พอขึ้นได้อยู่
กกมันบ่สูงกกน้อยๆหนึ่งพี่น้อง
โลกมันบ่มีงาน
ง่ามันหลายง่ามะขามอีกอย่างนะ
แม่เข้ากันนี่เอาไม้มากาดขึ้นนี่
เขาเจ้าขึ้นเอาช่วงกันเขาเจ้ามาเกี่ยวเขาท่านนี่แหละ
โอ้ย
พวกหน้าไก่
นักมาขามอีกเหรอ
ไปเลาะเมื่อบัด
เอามาพักกันแยง
เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องพ่อมองได้กะขวะ จากเอามะขามแล้วพี่น้อง มาพ่อบอนขวะแล้ว นี่ข้าดินทรายพงๆนั่นนี่นะเป็นตะมี่อยู่
ใส่ไปสามโต๊ะ นี่
ว้าวสี่ตัวแล้วทุกคน
แล้วคือโตกับพ่อแกงเลยในของก็
ควบไปเรื่อยๆ
ว่าแต่ก็ได้ แกงมันแซ่บ สโมกกี้
เขียดทรายหรือว่าเขียดจีน่านี่ตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้นี่คือ ตอนอยู่หัวใหญ่ปลาย่างนะโอ
โอ้ยแน่แอดโหลด
้ ผัก
โอ้ย
ผลท่านั้นก็ได้เลยพี่น้องเฮ้ย
เตรียมต่ำเพิ่นแอดว่า
บัดน้ำโบกนี่มันจะเข่า เอาช่วยเอาจุดจุดจุด
เน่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 โอ้ตุ้ยเลยพูนพูนโอ้พี่น้องเลย
มันเข่ามันเข่าพูดนี่ได้บัด
โคตรตุ้ยเลย
พูดสีนี่ว่าเช้าแด้
เอาขึ้นไปเข่าหัดตะพังกู โอ้
แอด
จริงนี่หว่าสุด
มันก็อยู่ไปเรื่อยๆเห็นไหม
เขาเหยียบได้ไม่เขาเหยียบ เขาอันไว้มันเขาก็ขึ้น
อืม มันเห็ดเป็นก็
โอ้ย นี่พี่น้องวิธีขวะก็คอยส่วนไปเรื่อยๆ
จ่อยพระเจ้าก็ไปก้อนเฮาอีกแล้วเพราะว่าอีกแล้ว
พุ่นยายรุ่นน่ะได้อีกแล้ว
คือประมาณ เพราะว่ามันเขา
นั่นได้อีกแล้วพี่น้อง
มือ
โอ้โนนมันมีมีเหรอ
ทิศหนาพาบอกจ่อยมาอีก
น้องทำน่ะมากขนาดนั้นเนาะมาขวดเขียดทราย
เพิ่นบ่เคยหาเด้
ไอ้จุดเรียนไปทางถูก
เอาในใส คือจังหวะ
เรียนมาทางกันเด้อ
จังหวะคือโต
แต่ว่าขั้นดินทรายมันพงนั่น ได้พี่น้อง
คือของมันกับเขา
โอ
ตัว้น้อยตัวใหญ่ พวกได้เขาเฮิงก็ใหญ่
ถึกตัวอ้วนก็อ้วนขนาดได้
โอ้ยเอียง
เอาไปเฮ็ดเหยื่อเบ็ดใส่ปลาคอเนี่ยเนาะ
ยายจะตก
โอ้ยกับงงมาตัวอยู่ในน้องแล้วมันจังหันมันดิตึงๆอยู่
โอ้ได้อีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยหน่อยตัวนี้
ยายรุ่นละหมานเนี่ย
นี่
นั่นได้อีกแล้ว ควบไปควบมากกับหัวได้หลายคือว่าแหละ
นี่คำพูดแบบนี้นะมันมาเข่าอีกนะ บัดทมาบัดหนาน้ำมวนนะ
แบบว่าเฮาคั่วไว้เนาะมันมันน่ะ
เออมันเข่าง่าย
มันผง
เบิดหรือเปล่า
ถือหมองมันลายก็ลายแล้วเนาะขวดไปขึ้นแบบว่าเป็นหมู่อยู่ไปจัก
โอ้ยภาพช่องภาพชามมันม่วนแต่ว่า
มันเสียน โอ้ย
โน่นดีชายต้องเพิ่มน้ำมันขึ้นเขา
มองเขาเห็นในหันน่ะสงสัยมันสิขึ้นอยู่หันแล้วเนาะ
มีขี้ชายหลายๆมันก็ขึ้น น้ำแห้งปลาหัวมันบ่มีทางไปเด้ เอาเพชรมีชาวบ้างเลยนะ
มีเป็นหม่องไว้แล้ว
นี่ อยู่แต่มองอยู่วะ
มีเป็นหม่องอะไร
เบิดเลย
ขวดไปเรื่อยๆพี่น้องเลย
จังหน่อยก็ซักแค่น้อย
มันยังชุ่มนะมันขาวมันเย็น ว้าวขาดสอง
โอ้ยเนี่ย
นี่ มันเป็นตัวขาวเลยพี่น้องพอมันชุดขี่แล้วนะ
เอามันคือขี่แล้วเนาะ
มันเข่ากลับเนี่ยคือว่ามันชุดขี่มันบ่กินอาหารแล้ว
มันบริสุทธิ์แดด อะโย
แบบว่ามันส้นอยู่ตามมันดินทราย
อยู่ที่ผมเฮ้ย โอ้ยเนี่ยอ้วนแท้ๆ
บาดเบิ่งเบิ่งแม่
อืม
นี่พี่น้อง นี่นี่ถึกตัวใหญ่มันน่ะ
ขาวอุ่นพูน
อืมเอาตัว
อ้วนคักกะลีนี่ จะเพิ่นบ่ติ่งเลย
เออจนปติง
หนังเขา
เออนั่นก็มา
นั่นนี่มันก็เป็นเวิ้งน้ำคือกันพี่น้องเลย
น่ะโบกฟ้าเพิ่น
จะใช้มัน
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
นี่นี่นี่โอ้ได้อีกแล้ว
มันอยู่รี่เขาเลยมันไล่ลงแห้งขี้ชายมันเลยก็ แต่ก็มันมีขี้ชาย
คว้าน้ำไปเรื่อยๆพี่น้องเลย
เออนำขี้ชายไปเรื่อยๆจนชุด
ห้องจริง
โอ้ยตายคอแล้ว มาเสียมถึกแห้ง
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
นั่นๆพุ่นๆดังแอดโหลดพี่น้องเลย
ยังถือ
ถือเลยเต้นด้องไปโลด
มันเจ็บเนี่ย
ดอง
หากินตามฤดูกาลพี่น้อง
นั่น
โอ้ยได้อีกแล้วคุณ
นั่น โอ้ยเนี่ย
เฮ้ยคุณ
ตาหล่อ
อืมพี่น้องลม ได้ยินแต่เสียงอื่นๆอยู่พัดใบไม้
มันเสียงแห้งเนาะ
ปลายฝนต้นหนาวนี่แม่ทางนี้นี่นี่ทางโน้นตัวนี้
สาดมอนปิวโหโหลงตะล่างเบิด
โอ้ย
โอ้คือได้ตัวใหญ่แท้นะพี่น้องพุ่น ตุ้ยเลย เดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆพี่น้อง วิธีขวะ ส่วนดินทราย
ยาโก
โอ้
ฮ่าฮ่า เสียเจเด้
จะอยู่ทางใดเบิดฉบับ เนี่ย
นี่ โอ้ยนี่พี่น้อง
นี่ตัวนี้
นี่ คว้าขึ้นมาภาพสองภาพสามก็ได้ อันถือหมองมันอยู่น้ำกันนะ
เออมองเพิ่นอยู่จุ่มกันนะเทื่อละสองสาม
นี่พี่น้อง
โอ้ยนั่นน่ะไปอีก
คืออ้วนแท้อันนี้นะ ตุ้ยเลย นี่พี่น้อง อันนี้คือเขียดทรายนะ เดี๋ยวเพิ่นบ่ตีงให้ตัวใหญ่นะไปบ่ได้
เอ้เล่ แหนมแล้ว
ดินชายโพแล้วเฮามาบัดนาแล้วเฮาเอามือกวดเอาก็ได้
เออ
เออเฮาเอามือกวดแล้วบัด
โอ้ยตายกระแดะ
ใช่
อืม
เสียมถือเพิ่น
ใหญ่
เลาะน้ำน้ำห่วยพี่น้องเว้ย
คันหัวใหญ่นะแม่ลีมันมีแต่โน่นขี้ชาย
อืม อืมมันน้ำอันนั้นเด้เที่ยวหวยน้ำ
ฝุ่น ยายรุ่นน่ะนั่งใส่
มันออกไปน้ำเสียมแล้วคนเห็นแต่ นี่เฮ้ย
โน่นขี้ชายที่ทั่วที่ท่าแบบนี้นะ มันเย็นเด้อขี้ชายชุ่ม
ควับไปเรื่อยๆนำขี้ชายไป
บ่เห็นเลย
แล้วเพื่อเฮาแนมบ่ทัน
ก็หลอนตอกเสียมก็ โอ้ย
ดีโอ้พี่น้อง
โอ้ยแย่
คุบมันทันเด้
ไฟใช้บักบ่มีน้ำนี่
เออ
แต่ว่าคันอยู่น้ำมันไวเด้
แล้วมันลงน้ำบ่
โอ้ย
มันลงน้ำแล้วแม่นบ่ทันมันโลดพี่น้อง
น้ำมันจะงม
ตัวอยู่โคกตัวอยู่น้ำบ่เอา
แต่อีกแล้ว ตัวบ่ใหญ่หรอกพี่น้องแต่ว่าคันถึกตัวใหญ่น่ะตุ้ยแห้งเลย โอ้บาทละสอง
โอ้ย
ใช่ นู้ยนี่นี่นี่พี่น้อง เที่ยก็จนบ่ตีงถึกบาทเพิ่นนิ่ง
เสียมถึง
ควักไปละเสียม ถือบอลมันมีละจนได้นั่งใส่เลยพี่น้องเลย
แหนนี่ก็บ่มี
นี่เต้นดองดองมาไวขนาด
ปอน
อ้าวน้ำไปขวดไปเรื่อยๆพี่น้อง
ว่าจะเสือฟาดนะฟาดถูกหมกหัว
เดี๋ยวจะฮอดจากนั้นก็ฮอดยามเยื่องเขียดอีกแล้ว
เออ
หากินตามธรรมชาติพี่น้องหากินตามฤดูกาล กบช่วงนี้มันก็เขาเบ้าเบิดแล้ว มาห้อยกับเขากลับเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วเขาแล้วยังต้องเป็นกระโตอยู่ โอ้ก็ได้
นั่นแหละพี่น้องจ้ารอรุ่น สิได้หลายบ่ ต้องขุดไปเรื่อยๆ นำขวะไป นั่นได้อีกแล้ว ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เบิดละบ่เบิดละบ่
ขวะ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 ไปเรื่อยๆ
คือบ่เห็นบัง
เวิร์กนี่เนี่ยนาสิเบิดแต่บ่จัก
ใช่ๆอยู่บ่ถึกหมอ อืม
ทั้งขวะทั้งเจ็บพี่น้องเอ้ย พ่อบอกมันหลายนี่โคตรม่วนเลยเด้ ขวะขึ้นมานี่บาทละสองละสาม
มาตกบ่ใหญ่
ค่อยๆกดไปที่มันแหน่มันเหนื่อยได้อยู่บ่
นั่นนั่นนั่นโอ้ไวขนาดพุ่น อยู่ในน้ำเอา
ไล่ไป เสียงผิดเลย
อะไรพี่น้องจ้ามาหอนนี้เวลามันก็ไล่แล้ว สิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสาวันนะพี่น้อง
เอ้ย
อย่าลืมเข้ามาเบิ่งคลิปนี้หากินตามธรรมชาติพี่น้องหากินตามฤดูกาล ขวะเขียดทราย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้ว
สบายด
สบายดีมื้อนี้สองยายพามาขวะเขียดทรายพี่น้อง
ี มาเท่าไหร่ละ